ไม่ค่ะคุณแม่ คุณแม่ก็รู้ว่าลูกของลุงเสริฐมีสภาพแบบไหน ยังไงหนูก็ไม่แต่งเด็ดขาด
แต่แม่รับปากกับลุงเสริฐเขาไว้แล้วนะลูก
เมื่อก่อนคุณแม่ไม่ใช่อย่างนี้นี่คะ คุณแม่ไม่เคยแคร์ใครอยู่แล้ว
เออคือ
คุณแม่
บ้านเรากำลังจะโดนยึด เงินในบัญชีเหลืออยู่350วันรุ่งพรุ่งนี้ค่าน้ำค่าไฟก็ยังไม่รู้จะเอาที่ไหนจ่าย
เลยบังคับให้หนูแต่งงาน
ใช่
ไม่ค่ะ
บีมงั้นแค่มั่นหมายก็พอเดี๋ยวได้ค่าสินสอดมาหมุนแล้วค่อยยกเลิกงานแต่ง
ไม่ ยังไงก็ไม่
เฮ้ยดื้อจริงๆ ออม
คะคุณป้า
วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
อ๋อ วันนี้วันหยุดค่ะคุณป้า
อ้าวเหรอ
ออม เธออายุเท่าไหร่แล้ว
29แล้ว ทำไมเหรอ
อายุ 29 แล้ว แต่ยังไม่แต่งงาน คุณแม่เขาก็เลยเป็นห่วง
บีม เธอจะสื่ออะไรกันแน่
คุณแม่เขาจะให้เธอแต่งงานกับลูกชายลุงเสริฐ ยินดีด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องอะไรอ่ะ อยู่ๆจะมาจับหนูแต่งงาน หนูไม่พร้อมค่ะ
ออม ยังไงเธอก็ต้องแต่ง เธอโชคดีที่สุดแล้วนะ ที่เธอได้เป็นเจ้าสาว
เหรอ ถ้าโชคดีขนาดนั้นทำไมเธอไม่แต่งเองล่ะ คุณป้าเขาก็มั่นหมาย ให้เธอเป็นเจ้าสาว ไม่ใช่ฉัน
คุณแม่
ออมเธอจะไปไหนมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
หนูจะไปเช็ดกระจกค่ะ ขอตัวนะคะคุณป้า
ออมออมเฮ้ย
คุณพ่อครับ เจ้าสาวผมอยู่ที่นี่เหรอครับ
ที่นี่แหละลูก แต่หนูต้องทำใจนะ เพราะเขาก็ไม่ได้อยากต้อนรับเรา
ครับ คุณพ่อ
ระวัง
มิว
ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ผมรู้ว่าพวกคุณไม่ได้อยากแต่งงานกับลูกชายผม แต่ก็ไม่น่าจะทำกันขนาดนี้
ไม่ใช่นะคะท่าน จริงๆหนูบีมอยากจะแต่งกับลูกชายของท่าน แต่มันติดตรงที่ หนูออมเขาก็อยากแต่งเหมือนกันค่ะ ก็เลยแย่งกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่นะคะ หนูยังไม่อยากแต่งงานตอนนี้ค่ะ
เออ
ก็หนูไม่พร้อมที่จะแต่งงานตอนนี้จริงๆนี่คะ
คุณ มีแฟนแล้วเหรอครับ ถ้ามีแล้วไม่ต้องแต่งก็ได้นะครับ ผม ไม่บังคับใจคุณ
ฉันยังไม่มีแฟนหรอกค่ะ
อ้าว งั้นก็แสดงว่า คุณรังเกียจผม
อุ๊ย ใช่ค่ะใช่ สงสัยยายออม เห็นว่าสภาพคุณมิวเป็นแบบนี้ ก็เลยไม่อยากจะแต่งนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่เป็นไรครับ คุณพ่อครับ ถ้าทุกคนรังเกียจผมก็เลิกการมั่นหมาย เรากลับบ้านกันนะครับพ่อ
บีม บ้านเราจะโดนยึดนะ แม่ต้องการค่าสินสอดทองมั่น
ออม เธอทำถังน้ำตกใส่คุณมิ้ว เธอต้องรับผิดชอบ โดยการ แต่งงานกับคุณมิ้ว
ใช่ใช่แม่เห็นด้วย
แค่ทำถังน้ำตก ต้องรับผิดชอบขนาดนี้เลยเหรอ การแต่งงานกัน มันคือการร่วมหัวจมท้าย ร่วมทุกข์ร่วมสุข ดูแลกันไปตลอดชีวิต มาบังคับกันแบบนี้ มันไม่ได้นะบีม
แล้วคุณจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผม ดูแลผม ไปตลอดชีวิตได้ไหม ไม่เป็นไรครับคุณพ่อ อย่าบังคับใครเลยครับ กลับบ้านกันเถอะครับ
ก็ได้ลูก ในเมื่อโลกนี้ใจดำกับลูกของพ่อ เรากลับบ้านเราก็ได้ลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรลูก
หนูแต่งงานกับคุณมิวก็ได้ค่ะ
หนูคิดดีแล้วเหรอลูก
ค่ะ หนูคิดดีแล้วค่ะ
หนูตัดสินใจถูกแล้วล่ะ โอกาสมันไม่ได้มีมาง่ายๆที่จะมีสามีเป็นตัวเป็นตน
ค่ะ แต่ที่หนูแต่งงาน หนูไม่ได้อยากมีสามี หนูแค่อยากดูแลพี่มิ้ว ร่วมทุกข์ ร่วมสุข เป็นเพื่อนกันจนแก่ชรา
อย่าแต่งงานเสร็จแล้วเธอย้ายไปอยู่ข้างนอกก็ได้นะ เพราะฉันกับคุณแม่มีเงินค่าสินสอดเอาไว้ผ่อนบ้านแล้ว ไม่จำเป็นต้องพึ่งเธออีกต่อไปแล้วละออม
ไม่ต้องไล่หรอกบีม ฉันไปแน่
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกลับมานะออม
ค่ะ
บีม
โอ้ my god
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะพี่มิ้ว
สวัสดีลูก
สวัสดีครับน้องออม วันนี้สวยจังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะลุงเสริฐ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ไปลูกไป
มาเดี๋ยวป้าช่วย
ไม่ต้องครับ
เอามา บอกให้เอามา
ไม่ครับไม่
เอามา
ของเจ้าสาวผม
เอามา
ไม่
คุณแม่ดึงแรงๆเลยค่ะ
เอามา
จะทำอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
จะทำอะไรอ่ะพี่จุ๋ม
เออ เปล่านะแค่อยากจะช่วยถือเฉยๆ
ขอบคุณครับ แต่ไม่ต้องก็ได้นะครับ
เดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
วิวไป
ครับ
พี่มิวนั่งตรงนี้
คุณแม่ทำไมเมื่อกี้ไม่ดึงแรงๆคะ
แรงแล้วไม่คิดว่ามันพิการแล้วแรงจะเยอะขนาดนี้ ขอให้มีหลานให้ป้าไวๆนะลูก แล้วเงินข้างหลังน่ะเอามาใส่กระเป๋าป้าไว้เลยนะเดี๋ยวลืม
ไม่ได้นะครับ เงินจำนวนนี้ผมจะเอาเข้าบัญชีหนูออม ลูกสะใภ้ของผม
แต่คุณแม่ เดี๋ยวเสร็จงานค่อยให้ออมเบิกให้เราก็ได้ค่ะ
อ๋อ มา เดี๋ยวป้าจะให้ขวัญกระเป๋า เอาไว้เป็นทุนสร้างเนื้อสร้างตัว อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนละ20
ขอบคุณครับ
เข้ามาใกล้พ่อมา
ค่ะ
พ่อมีของขวัญเล็กๆน้อยๆจะให้หนูสองคนนะลูก
เฮ้ย ทอง
คุณพ่อ
เธอนา ฮะ
ขอบคุณค่ะ
มามิว
ขอบคุณครับ
ขอให้เป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่ดีของหนูทั้งสองคนนะลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ออมลูก เสร็จพิธีแล้วเรากลับบ้านกันนะลูก อย่าลืมกดเงินมาให้ป้าด้วยล่ะ
ไม่ค่ะ
ทำไมล่ะออม
ออมเธอจะเนรคุณพวกเราเหรอ
แล้วเมื่อกี้ใครที่ไล่ฉันอย่างกับหมูกับหมา แล้วตอนนี้พอเห็นเงินจะกลับคำกลืนน้ำลายตัวเองเหรอ ฮะ
ออม น้อยแน่ถ้าแกไม่มีฉัน ใครจะเลี้ยงดูแก แค่แกก้าวย่างพ้นขอบประตูก็ไปไม่รอดแล้ว ใครจะมาคอยช่วยเหลือแกฮะ
ผมเอง ผมจะขอดูแลว่าที่เจ้าสาวของผมเอง
นี่เป็นไปได้ยังไง
พี่มิว พี่ไม่ได้พิการเหรอเนี่ย
พี่มิว
พวกเราแค่อยากจะลองใจพวกคุณ ว่าถ้าผมเป็นแบบนี้ พวกคุณจะคิดยังไง และก็เป็นอย่างที่คุณพ่อคิดไว้จริงๆ
คือ
คุณพ่อครับ กลับกันดีกว่าครับ
ไปลูก
คุณแม่
ไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
หนูออม หนูออม คุณแม่ ทำไม โชคชะตาจะต้องกลั่นแกล้งคนดีอย่างโจม
หยกว่าเครื่องเพชรชุดนี้เหมาะกับคุณจุ๋มมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ถ้ามันได้ไปอยู่บนเรือนร่างของคุณจุ๋มรับรองราศีจับค่ะ
โหยจริงเหรอ ไม่ได้อวยฉันเล่นใช่ไหม ฉันเชื่อคนง่ายนะ
หยกไม่ได้อวยค่ะ หยกพูดความจริงทั้งนั้นเลย คุณจุ๋มก็สวย เครื่องเพชรก็สวย ความสวยบวกความสวย มันก็คือนางพญาเลยนะคะ
โอ้ยก็พูดไปคุณโยก
คุณจุ๋มสนใจเครื่องเพชรชุดนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าสนใจชุดอื่น
จริงๆฉันก็ชอบชุดนี้นะ แต่ดูดูแล้วเพชรมันเม็ดเล็กไป คนอย่างฉันมันต้องคู่ควรกับเพชรเม็ดโต
เพชรเม็ดโตๆที่คุณจุ๋มบอกหยกก็มีค่ะ นี่เลยค่ะคุณจุ๋มเอเทนา White Diamond เป็นเพชรน้ำดีของทางร้านหยก คอลเลกชันใหม่เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 10 ล้านบาทค่ะ
10 ล้านแพงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่แพงหรอกค่ะคุณจุ๋ม ราคาจับต้องได้ และหยกก็เชื่อค่ะ ว่าคุณจุ๋มซื้อได้ หรือว่าไม่ได้คะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ เดี๋ยวฉันขอดูเพชรชุดอื่นๆไปก่อนนะ จะได้ซื้อพร้อมกันไปเลย
อ๋อได้ค่ะคุณจุ๋มนี่ค่ะ เอาไปดูใกล้ๆเลย
คุณจุ๋มคะ ขอโทษค่ะ
เธอเป็นอะไรของเธอวาลินพรวดพลาดเข้ามาอย่างกับลิงทโมน
วาแค่จะมาถามคุณจุ๋มนะคะว่าข่าวลือที่พนักงานคุยกันมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า
ข่าวลืออะไร
ก็เรื่องที่ว่า โรงแรมขาดสภาพคล่องทางการเงินไปต่อไม่ได้ คุณจุ๋มต้องขายโรงแรมทิ้งใช่เรื่องจริงไหมคะ
ไม่จริง เธอหยุดพูดจาที่เป็นอัปมงคลกับฉันเดี๋ยวนี้นะวาลิน
แต่หนูก็อดคิดไม่ได้จริงๆนะคะคุณจุ๋มเงินเดือนเดือนที่แล้วคุณจุ๋มยังไม่ได้จ่ายหนูเลยนะคะ
ไม่จ่ายก็ต้องรอก่อน ฉันกำลังให้ฝ่ายบัญชีเคลียร์ยอดให้อยู่ พนักงานฉันมันเยอะ เธอรอนิดรอหน่อยไม่ได้หรือไง
แต่พนักงานคนอื่นเขาก็บอกว่ายังไม่ได้เหมือนกันนะคะแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าฝ่ายบัญชีติดต่อคุณจุ๋มไม่ได้
เอ๊ะนี่วาลินแกอีกแค่เงินเดือนเดือนเดียวอย่ามาทวงฉันนะ ฉันอุตส่าห์รับแกเข้ามาทำงานในโรงแรมของฉัน แกจำได้ไหมวันนั้นแกมีแค่ตัวไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสำนึกบุญคุณฉันด้วย
แต่หนูก็เข้ามาทำงานแลกเงินเดือนนะคะคุณจุ๋มหนูไม่ได้มารับเงินฟรีๆสักหน่อย คุณจุ๋มทำหนูทำไมคะ หนูพูดอะไรผิด
ผิดสิ ก็พูดไม่รู้จักบุญคุณไง นี่มันยังน้อยไป สำหรับลูกน้องที่มาเนรคุณ ฉันจุ๋มจิตรชื่นฤทัยไม่ชอบให้ใครมาพูดเล่นหัวแบบนี้ ขอโทษฉัน ถ้าไม่ขอโทษ ฉันจะไล่ออกโดยไม่จ่ายเงินเดือนเลย
ขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะคุณจุ๋มอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
หงุดหงิดจริงๆ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณจุ๋มอย่ามีเรื่องกันเลยค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องหรอกค่ะคุณโยกไม่ต้องตกใจนะคะ จุ๋มก็แค่สั่งสอนลูกน้องที่มันโง่เขลาก็เท่านั้นแหละค่ะอย่าไปใส่ใจเลยค่ะ
ค่ะงั้นเรามาดูเพชรกันต่อดีกว่าค่ะคุณจุ๋ม
เอายื่นหัวโดอยู่นั่นแหละไปทำงานทำการ ถ้าแกอู้ฉันจะหักเงินเดือนแกอีก
ไปแล้วค่ะคุณจุ๋ม
เชิญนั่งค่ะคุณจุ๋มเดี๋ยวหยกเอาคอลเลกชันอื่นให้ดูด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะทางเราผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะ
อย่างฉันไม่ต้องผ่อนหรอกจ้า
ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงคุณวัน อ๋อคุณทาวินเอาสัญญาฉบับร่างมาให้ฉันแล้วแหละแต่ฉันยังไม่ได้เปิดดู เดี๋ยวเปิดดูให้เดี๋ยวนี้แหละ อืมหุ้นบริษัทนี้ก็น่าสนใจดีนะ ดูภาพรวมก็โอเค คุณทาวิน หยุดการติดต่อเจ้าของหุ้นไว้แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้แหละฉันรีบ
เวลาที่เราเศร้า ตำส้มตำก็ไม่อร่อยจริงๆสินะ พ่อจ๋าหนูคิดถึงพ่อจังเลยพ่อจ๋า พ่อไม่น่าเป็นคนใจดีช่วยเหลือคนอื่นจนไม่มีเงินรักษาตัวเองเลยตอนนี้ร้านเราก็ไม่มีรายได้หนูไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว พ่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะจ๊ะ
ฟ้า ฟ้าอยู่ไหนฟ้า
บีมแกมีอะไรมาหาฉันถึงที่นี่อย่าบอกนะว่าแกสงสารฉันอะ
ไม่ใช่ยายฟ้า แกไม่ให้ฉันช่วยเรื่องเงินฉันก็ไม่ช่วยแล้วไง แต่ฉันมีเรื่องสำคัญมาบอก
เรื่องอะไรอะบีม
ไปก่อนเถอะนาเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง
แต่ฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะ
ไม่ต้องหรอกไปชุดนี้แหละไม่ทัน
ก็ได้ก็ได้เร็วๆเลยฟ้า
น่าเสียดายนะคะที่คุณจุ๋มไม่ได้เพชรสักเส้นไปเชยชมเลย
ไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะคุณหยกถึงวันนี้ฉันจะไม่ได้เดี๋ยวฉันไปดูที่ร้านคุณต่อค่ะ ที่ฉันไม่ได้ซื้อวันนี้ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีเงินนะคะอย่าคิดแบบนั้น
หยกไม่คิดแบบนั้นหรอกค่ะหยกเชื่อว่าคุณจุ๋มเป็นเศรษฐี
ไปค่ะเดี๋ยวดิฉันให้คนขับรถไปส่งนะคะ
ค่ะ
วาลิน
ค่ะคุณจุ๋ม เรียกหนูเหรอคะ
ใช่ไปบอกคนขับรถให้เตรียมรถไปส่งคุณหยก
ได้ค่ะ
รอสักครู่นะคะคุณหยก
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะมาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ฉันมาหาคุณจุ๋มค่ะ
หอค่ะรอสักครู่นะคะ คุณจุ๋มคะ
มีอะไรวาลิน
มีคนมาขอพบคุณจุ๋มค่ะ
ใครใครหน้าไหนมาขอพบฉันโดยที่ไม่ได้นัดล่วงหน้า
หนูเองค่ะ จำหนูได้ไหมคะป้าจุ๋ม
ฉันไม่รู้จักแกฉันจะไปจำได้ยังไง
จะไม่รู้จักได้ยังไงคะ หรือต้องให้เพื่อนฉันเตือนความทรงจำ
พูดบ้าอะไรของแกอย่ามาซีซัวนะไม่รู้จักก็คือไม่รู้จัก
สรุปคุณจุ๋มรู้จักเขาหรือเปล่าคะ
นั่นสิคะแล้วทำไมเขาถึงบอกว่ารู้จัก
ไม่รู้จัก
รู้จักค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่รู้จักธรรมดาด้วยนะคะ เพราะป้าจุ๋มเขายืมเงินพ่อฉันแล้วก็ไม่ยอมคืน
ฟ้า
ป้าจุ๋มสวัสดีค่ะ
หวัดดีเป็นไงไหนเงินที่พ่อหนูเตรียมไว้ป้าล่ะเขาไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืมหรอกค่ะป้า นี่ค่ะเตรียมไว้ให้แล้ว เดี๋ยวก่อนค่ะป้า หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ เงิน200,000ที่ป้ายืมพ่อหนูป้าจะเอาไปทำอะไรหรอคะ
เอามานี่ฉันจะเอาไปทำธุรกิจแกเป็นเด็กไม่ต้องมาถามมากแล้วนะ200,000ครบ ไปละฉันมาแค่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อนค่ะป้า แล้วป้าจะคืนเงินคุณพ่อหนูตอนไหนหรอคะ ช่วงนี้คุณพ่อสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง ครอบครัวหนูจำเป็นต้องมีเงินสำรองไว้นะคะ
ไม่รู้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 คืนตอนไหนก็ตอนนั้นแหละเชื่อ
ป้าจุ๋มป้าจุ๋มเดี๋ยวก่อนค่ะป้าจุ๋ม
เป็นความจริงเหรอคะคุณจุ๋ม
นี่คุณจุ๋มลืมบุญคุณเขาจริงๆเหรอคะ
หุบปาก
ไงคะป้าจุ๋มรับความจริงไม่ได้หรอ
คืนเงินของพ่อฟ้ามาเถอะนะคะ จะได้จบๆกันไป
ลูกแกมายุ่งอะไรด้วย อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าแกจะมารอเอาส่วนแบ่งเงินของพ่อยายฟ้า ฝันไปเถอะ ต่อให้แกคุกเข่าขอร้องอ้อนวอนฉัน ฉันก็ไม่คืนหรอก
แสดงว่าคุณจุ๋มยืมเงินเข้ามาจริงๆเหรอคะ
ก็ใช่ไง ทำไมแกมีปัญหาอะไรกับฉันเหรอ
ไม่มีค่ะคุณจุ๋ม
จะเสียมารยาทไหมคะ ถ้าหยกจะถามว่าทำไมคุณจุ๋มไม่คืนเขา ตอนนี้คุณจุ๋มเป็นถึงเจ้าของโรงแรม น่าจะมีเงินเยอะมากกว่าที่ยืมเขามานะคะ
ใช่ ฉันมีเยอะกว่า แต่ไม่ใช่ธุระกงการอะไรที่ฉันจะต้องคืน
ป้าจุ๋มคะ เอาเงินของพ่อหนูคืนมาเถอะค่ะ แล้วหนูจะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับป้าจุ๋มอีก
เห็นใจฟ้าเถอะนะคะ พ่อฟ้าเขาก็เสียไปแล้ว แถมตอนนี้ร้านส้มตำของฟ้าก็กำลังแย่อีก อย่าใจร้ายใจดำไปหน่อยเลยค่ะ
ไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยที่พ่อมันเสีย ดีซะอีกฉันจะได้ไม่ต้องคืนเงิน
คุณจุ๋มเขาร้ายมากเลยค่ะ
ป้าจุ๋มคะ ไหนป้าจุ๋มพูดแล้วไง ว่าป้าจุ๋มจะไม่ผิดสัญญา
สัญญา มันคือสัญญาใจ เพราะฉะนั้นพ่อแกไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วหนี้สินทั้งหมดก็ถือว่าเป็นโมฆะ
พูดกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะ นี่มันเรื่องใหญ่นะ
ก็พูดง่ายๆแบบนี้แหละมันยากตรงไหน
ป้าจุ๋ม
นี่ยายฟ้า ต่อให้ฉันคืนเงินแกไปพ่อแกก็ไม่ฟื้นขึ้นมารับเงินคืนอยู่ดี
หนูไม่คิดเลยนะคะ ว่าป้าจุ๋มจะมีจิตใจที่ต่ำตมขนาดนี้
ใช่ค่ะ เห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าคะ
แน่นอนถ้าฉันไม่เห็นแก่ตัวแล้วฉันจะรวยเหรอ
คุณจุ๋มคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นบาป
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันบาปจริงๆนะคะ
บาปอะไรฉันไม่กลัวหรอกฉันกลัวไม่รวยมากกว่าตอนนี้ชีวิตของฉันมีทั้งธุรกิจมีทั้งฐานะเป็นที่รู้จักมีหน้ามีตาในสังคมไอ้คำว่าบาปมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
น่าภูมิใจมากเหรอคะ สร้างภาพให้ตัวเองดูดี แต่แก่นแท้ข้างใน เน่าเฟะยิ่งกว่าขยะ
จะพลาดอะไรก็พลาดไปเถอะฉันไม่สนหรอก
สรุปยังไงป้าจุ๋มก็จะไม่คืนเงินหนูจริงๆใช่ไหมคะ
ดูปากฉันนะ ไม่คืน ไปออกไปจากโรงแรมฉันได้แล้ว
ไม่เป็นไรฟ้า คนเลว ทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับบทเรียนอ๋อแต่บทเรียนครั้งนี้ราคามันคงแพงหน่อยนะคะ เพราะมัน ต้องชดใช้ด้วยโรงแรมของคุณ
แกพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร
ก็หมายความว่าฉัน คือคนที่คุณเอาโฉนดโรงแรมและหุ้นของคุณไปจำนองเพื่อแลกกับเงิน20 ล้านเอาไปใช้หนี้ธนาคารนี้ไงล่ะคะ
คุณคือเจ้าของบริษัท LKT เหรอคะไม่จริงฉันไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อก็โทรถามคุณทาวินได้เลย ส่วนนี่ฉบับร่างของคุณ เอาคืนไป
จริงๆด้วยอ่ะ
นี่คุณจุ๋มโกหกเหรอคะ
ไหนคุณจุ๋มบอกว่าโรงแรมจะไม่ปิดตัวลงไงคะ
อย่าเพิ่งมาถามอะไรฉันตอนนี้ คุณคะ คุณช่วยพิจารณาใหม่อีกครั้งนะคะ อย่าโกรธอย่าเกลียดจุ๋มเลยจุ๋มขอร้อง
ไม่แล้วล่ะค่ะ ฉันจะไม่ช่วยเหลือคุณเพราะคุณรังแกเพื่อนของฉัน เชิญคุณไปขอร้องคนอื่นนะคะ สู้ๆเพราะถ้าคุณไม่สู้ โรงแรมของคุณโดนยึดเข้าธนาคารแน่
ฟ้าให้โอกาสป้าจุ๋มแล้วนะคะ ตอนนี้เวรกรรมมันตามสนองป้าจุ๋มแล้วล่ะค่ะ ส่วนเงินที่ป้าจุ๋มยืมไปแล้วไม่คืน ฟ้าขอยกให้ถือซะว่าฟ้าทำบุญก็แล้วกัน
เชื่อฉันนะฟ้า ว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาแน่นอน คุณรอรับวิบากกรรมที่คุณก่อไว้ได้เลยค่ะ คุณโกงเขามาเท่าไหร่ชีวิตคุณก็จะตกต่ำลงไปยิ่งกว่านั้น
โชคดีนะคะป้าจุ๋ม
ไปกันเถอะฟ้า
ปากดี
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณพีทกลับมาก่อนค่ะคุณพีท
คุณจุ๋ม ไหนไหนโรงแรมคุณจุ๋มก็จะโดนยึดแล้วเงินเดือนวาก็ไม่ได้ วาขอลาออกแล้วคอยดูนะว่าจะฟ้องคุณจุ๋มให้คุณจุ๋มไปไหนไม่รอดเลย
เดี๋ยวก่อนสิวาลินฉันขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษ ตอนทำไม่คิดมาคิดได้ก็ตอนที่สายไปแล้ว
วาลินกลับมาก่อนแล้วใครจะช่วยฉันล่ะเธอเป็นพนักงานคนเดียวที่ช่วยฉันได้นะวาลินวาลิน
ฮะคิดว่าเป็นเศรษฐีที่แท้ก็ติดหนี้แม่ค้าส้มตำ
คุณโยก คุณโยกช่วยจุ๋มหน่อยนะคะนะคะนะคะ
ช่วยอะไรคะ
รับจุ๋มเข้าไปเป็นพนักงานร้านคุณหน่อยนะคะนะคะจุ๋มต้องการเงิน
โอ๊ยไม่เอาหรอกค่ะฉันไม่อยากได้พนักงานแบบคุณโลภเองก็จัดการชีวิตตัวเองสิคะ ปล่อยค่ะปล่อย เกือบไปแล้วไม่เล่า
โอ๊ยทำไงดีไม่มีใครช่วยฉันเลยโอ๊ยโอ๊ย
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลงนกตัวผู้กระโดดมาแย่งตัวเมียก็แกล้ง สะบัดหางใส่ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงหยกโบกโบยเล่น